รู้ไหมคะ เราทุกคนมีพลังบางอย่างที่ซ่อนอยู่ข้างใน มันเหมือนยักษ์ที่กำลังหลับไหล มันเหมือนความกล้า ความชัดเจน ความรัก ความสำเร็จ และความมั่งคั่ง ที่รอเราเพียงแค่ตื่นมันขึ้นมา แต่โลกที่เราอยู่ มันเจ็บปวด ความกลัว ความผิดหวัง มันหลอกให้เราคิดว่าเราธรรมดา เราทำไม่ได้ หรือเรากำลังรอให้พร้อมก่อน วันนี้เราจะไม่รออีกต่อไปค่ะ เราจะตื่นพลังนั้นไปด้วยกัน ผ่านห้าหัวใจสำคัญจากหนังสือระดับตำนานเล่มนี้ Awaken the Giant Within โดย Tony Robbins พลังการตัดสินใจเปลี่ยนชีวิตได้ในหนึ่งวินาที การตัดสินใจคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนทุกอย่าง โทนี่ โรบินส์เชื่อว่าในหนึ่งวินาทีที่คุณตัดสินใจ ชะตาชีวิตของคุณจะเริ่มเปลี่ยน คริสซี่ขอเล่าภาพง่ายๆ ลองนึกถึงสามสิ่งนี้ คุณอยากเริ่มออกกำลังกาย คุณอยากเลิกกินขนมหวาน คุณอยากลุกขึ้นมาสร้างธุรกิจของตัวเอง แต่คุณบอกว่า เดี๋ยวก่อน ผ่านไปสามปี คุณยังอยู่ที่เดิม เพราะไม่ได้ตัดสินใจจริงๆ เคล็ดลับจากโทนี่ โรบินส์ หนึ่ง ตัดสินใจแบบเปลี่ยนไม่ได้แล้ว ไม่ใช่แค่อยาก แต่คือต้องทำ เหมือนเราข้ามสะพานและเผามันทิ้งไม่มีทางถอยกลับ สอง ให้เหตุผลที่ใหญ่พอ ถ้าคุณไม่ฟิต เพราะแค่อยากผอม มันอาจไม่แรงพอ แต่ถ้าคุณฟิต เพราะคุณอยากดูแลลูกไปนานๆ แรงขับจะเปลี่ยนทันที สาม ลงมือในทันที อย่าปล่อยให้สมองใช้เวลาคิดข้ออ้าง ตัดสินใจแล้วทำสักหนึ่งอย่าง ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เปลี่ยนนิสัยเท่ากับเปลี่ยนชีวิต นิสัยคือสิ่งที่เราทำซ้ำๆ และสิ่งที่เราทำซ้ำเท่ากับสร้างชีวิตของเรา โทนี่ โรบินส์บอกว่า ถ้าคุณทำเหมือนเดิม คุณก็จะได้แบบเดิม ขั้นตอนการเปลี่ยนนิสัยให้ยั่งยืน หนึ่ง รู้ก่อนว่าคุณกำลังหนีอะไร และอยากได้อะไร เช่น หนีความรู้สึกไร้ค่า อยากได้พลังมั่นใจ การรู้ตรงนี้จะทำให้การเปลี่ยนนิสัยมีแรงผลักดันจริง สอง ใช้ Pain and Pleasure ในสมอง สมองคนเราทำงานด้วยความหลีกเลี่ยงความเจ็บ และแสวงหาความสุข ถ้าคุณผูกนิสัยแย่ไว้กับความเจ็บ และนิสัยใหม่กับความสุข สมองจะเริ่มทำงานเปลี่ยนพฤติกรรมให้เราอัตโนมัติ สาม ซ้อมตัวตนใหม่ซ้ำๆ คิด พูด และทำเหมือนคุณคนใหม่ทุกวัน นี่แหละการเขียนโปรแกรมใหม่ให้ชีวิต ความหมายเท่ากับพลังเปลี่ยนโลกภายใน โทนี่ โรบินส์พูดชัดเจนว่า ไม่มีอะไรมีความหมายเลย นอกจากความหมายที่คุณใส่ให้มัน ตัวอย่างจากชีวิตจริง คนหนึ่งล้มเหลว แล้วคิดว่าฉันไม่เก่งพอ อีกคนล้มเหลว แล้วคิดว่าฉันได้เรียนรู้ใหม่ สิ่งเดียวกัน แต่ความหมายต่างกัน ชีวิตเลยเดินไปคนละทาง สามวิธีสร้างความหมายใหม่ที่เปลี่ยนชีวิตได้จริง หนึ่ง ตั้งคำถามใหม่ เปลี่ยนจาก ทำไมมันแย่จัง เป็น ฉันจะเติบโตจากเรื่องนี้ได้ยังไง สอง เปลี่ยนภาษาที่ใช้ในใจ จาก ฉันเหนื่อยมาก เป็น ฉันกำลังใช้พลังทั้งหมดเพื่อสิ่งสำคัญ สาม สร้างความหมายใหม่เชิงบวกที่ลึกกว่าเดิม เช่น ฉันไม่ได้แค่ลดน้ำหนัก แต่คือ ฉันกำลังรักตัวเองในระดับที่ไม่เคยมีมาก่อน เมื่อความหมายเปลี่ยน พลังข้างในจะเปลี่ยนด้วยทันทีค่ะ เชื่ออะไรเท่ากับได้แบบนั้น ความเชื่อมีพลังสร้างและมีพลังทำลาย โทนี่ โรบินส์พูดถึงเรื่องความเชื่อหลักที่ฝังแน่นในใจเรา มันคือสิ่งที่เราตัดสินใจว่าเราเป็นใคร และอะไรที่เราทำได้ทำไม่ได้ ตัวอย่างความเชื่อที่ขวางชีวิต ฉันไม่เก่งเรื่องเงิน ฉันไม่ใช่คนขายได้ ฉันไม่มั่นพอจะเป็นเจ้าของธุรกิจ ทั้งหมดนี้ไม่ใช่ความจริงค่ะ มันคือความเชื่อที่คุณเลือกเชื่อ สามขั้นตอนเขียนความเชื่อใหม่ หนึ่ง จับให้ได้ว่าเชื่ออะไรอยู่ เขียนออกมาเลยค่ะ เช่น ฉันไม่คู่ควรกับความรักดีๆ สอง ถามกลับแบบตรงๆ มันจริงทุกสถานการณ์เลยหรือ มันช่วยให้ฉันโตจริงไหม สาม เลือกเชื่อใหม่ บวกยืนยันมันทุกวัน เช่น ฉันคู่ควรกับรักที่ให้เกียรติและเติมเต็ม พูดซ้ำทุกวัน เขียนแปะไว้ ใส่วอลเปเปอร์มือถือก็ได้ค่ะ ความเชื่อเท่ากับกรอบโลกของเรา เปลี่ยนความเชื่อเท่ากับเปลี่ยนโลกที่คุณอยู่เลยค่ะ สร้างอนาคตด้วยวิสัยทัศน์ใหม่ โทนี่ โรบินส์เชื่อว่าคุณไม่ได้ขี้เกียจ แค่ยังไม่มีเป้าหมายที่ปลุกใจได้จริงๆ คริสซี่ชวนจินตนาการค่ะ ถ้าไม่มีข้อจำกัดอะไรเลย ไม่มีเงินมาขวาง ไม่มีคนคอยค้าน คุณอยากตื่นขึ้นมาใช้ชีวิตแบบไหน เห็นภาพไหมคะ นั่นคือพลังของวิสัยทัศน์ มันจะทำให้คุณลุกจากเตียง แม้วันที่เหนื่อยสุดๆ ห้าขั้นตอนสร้างชีวิตใหม่ด้วยพลังใจแอนภายใน หนึ่ง ตัดสินใจเปลี่ยนแบบไม่มีทางถอย สอง เปลี่ยนนิสัยเท่ากับเปลี่ยนเส้นทางชีวิต สาม ใส่ความหมายใหม่ให้เรื่องเก่า สี่ ลบความเชื่อจำกัด และสร้างความเชื่อพลังบวก ห้า สร้างภาพอนาคตที่คุณกล้าหลงไหล คุณมีพลังอยู่แล้ว ไม่ต้องไปหาจากข้างนอก คุณแค่ต้องตื่นมารับรู้ และลงมือสร้างตัวเองในแบบที่คุณเลือกได้ ถ้าตอนนี้คุณรู้สึกว่าถึงเวลาแล้วที่จะไม่ปล่อยให้ยักษ์ในตัวนอนต่อไป กดติดตาม Chrissy Happy Vibes และบอกกับตัวเองว่า คุณพร้อมจะลุกขึ้นสร้างชีวิตที่รัก รักนะคะ จากใจ Chrissy ค่ะ